ข่าวดี คลังแจ้ง คนจนเตรียมรับเงินอีกคนละ 7,000 บาท ในวันที่ 9 เมษายนนี้ เงินอะไรฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ในวันที่ 9 เมษายนนี้นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็ได้เตรียมที่จะแจกเงินให้อีกคนละ 7,000 บาทนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะ ใครจะมีสิทธิ์ได้รับบ้าง และเป็นเงินอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ ในวันที่ 9 เมษายน 2564 นี้นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็จะทำการโอนเงินให้กับบุคคลกลุ่มนี้เลยนะคะ ซึ่งก็เป็นการขยายระยะเวลาการเปิดรับลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะ กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 26 มีนาคม 2564 นะคะ ผู้ที่ลงทะเบียนโครงการเราชนะระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 26 มีนาคม 2564 นะคะ ประชาชนที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะคะ ก็จะทราบผลการคัดกรองคุณสมบัติได้ตั้งแต่วันที่ 5 เมษายน 2564 เป็นต้นไปนะคะ ซึ่งนางสาวกุลยาตันติเตมิตร ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับการขยายระยะเวลาเปิดรับลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะสำหรับประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะ หรือว่ากลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนั่นเองนะคะ ระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 26 มีนาคม 2564 นะคะว่า ประชาชนที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในช่วงเวลาดังกล่าว ก็จะทราบผลการคัดกรองคุณสมบัติได้ตั้งแต่วันที่ 5 เมษายน 2564 เป็นต้นไปนะคะ โดยผู้ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติ ก็จะได้รับการโอนวงเงินสิทธิ์จำนวนคนละ 7,000 บาทนะคะ และสามารถใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนแบบอเนกประสงค์นะคะ หรือว่าแบบสมาร์ทการ์ดนะคะ ได้ที่ผู้ประกอบการร้านค้าหรือว่าร้านที่ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ซึ่งเงินก็จะโอนให้ตั้งแต่วันที่ 9 เมษายน 2564 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 นะคะ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ที่ตรวจสอบสิทธิ์ในวันที่ 5 เมษายน 2564 นะคะ และก็ผ่านเกณฑ์คุณสมบัตินะคะ ก็จะได้รับเงิน 7,000 บาทในวันที่ 9 เมษายนนี้นะคะ ทั้งนี้นะคะ ประชาชนที่ประสงค์จะลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะคะ ก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ในท้องที่ เพื่อดำเนินการประสานการจัดหน่วยรับลงทะเบียนเคลื่อนที่ หรือว่าติดต่อที่สาขา หรือจุดให้บริการเคลื่อนที่ของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนได้นะคะ หรือว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร และก็ธนาคารออมสินนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ประชาชนกลุ่มดังกล่าวนะคะ ก็ต้องพิสูจน์และก็ยืนยันตัวตน โดยการเสียบบัตรประชาชนแบบอเนกประสงค์หรือว่าแบบสมาร์ทการ์ดนะคะ ผ่านเครื่องรูดบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือว่าเครื่อง EDC นะคะ พร้อมกับกำหนดรหัส ที่สาขาหรือว่าจุดบริการเคลื่อนที่ของธนาคารกรุงไทยก่อนนะคะ จึงจะสามารถใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบอเนกประสงค์ได้นะคะ นี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะที่ในวันที่ 9 เมษายน 2564 นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็จะทำการโอนเงินให้คนละ 7,000 บาทนะคะสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ หรือว่ากลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะ ที่ได้ลงทะเบียนระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 26 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมานะคะ และถ้าพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ตรวจสอบสิทธิ์ในวันที่ 5 เมษายน 2564 นะคะ ตรวจสอบสิทธิ์แล้วนะคะ ท่านได้รับสิทธิ์นะคะ ในวันที่ 9 เมษายน ทางรัฐบาลก็จะโอนเงินให้คนละ 7,000 บาทนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ